ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับวันนี้วันที่สิบ ธันวาคมนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เรามาอยู่กับ เครื่อง RC หนึ่งร้อยสิบ นะครับเป็นกลุ่มของตระกูล RC Kittan Royal นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็ได้ ล้างเครื่อง เตรียมประกอบเพราะว่ารถคันนี้ก็ได้รื้อไว้เกือบเป็นเดือนนะครับเพราะว่ารออะไรอะไรบางตัว ไม่มีนะครับถ้าเกิดเราจะซื้อใหม่แท้เลยมันเป็น ราคาที่ต้นทุนสูงนะครับ ต้องรอนะครับ ก็คือซื้อของเชียงกงนะครับรอรอของเข้า ค่อยได้มานี่ก็ของก็เริ่มจะครบแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ได้ล้างนะครับล้าง เนี่ย จะทำการประกอบ ถ่ายเพื่อนๆดูเบื้องต้นก่อนนะครับรถคันนี้มีเปลี่ยน ที่เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรก็มีตัวก้านสูบนะครับก้านสูบ เนี่ยเรียบร้อยแล้วก็ ลูกสูบแหวนตัวนี้เป็นอาร์ต แท้อาร์ตนะครับแล้วก็จะมีตัวแกนเกียร์นะครับต้องเปลี่ยน แกนเกียร์แกนสตาร์ทนะครับ ก็ราวเกียร์นะครับ ราวเกียร์นี่ไม่ได้เปลี่ยนนะครับซ่อมเอานะครับตอนนี้เป็นของแท้เสียดาย เพราะว่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้มันรูดนะครับมันรูดมันล้มหมดเลยฟันเฟืองมัน ที่ใส่ตัวสเตอร์นะครับก็มีการผม ใช้เชื่อมลวดเชื่อมธรรมดานะครับพวกแล้วก็ แต่งแต่งร่องเอานะครับอันเนี้ย ก็ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งนะครับก็ประหยัดตังค์ไปด้วย นะครับอันนี้ก็มี อะไรที่ต้องเปลี่ยนก็มี ประมาณ สิบกว่ารายการ นะครับเดี๋ยวจะ เอาของใหม่ที่ซื้อมามาเช็คดูว่ามีตัวไหนบ้าง ครับ มาดูอะไรที่ซื้อมานะครับ นี่ก็จะเป็น นะครับ ซีลข้อเหวี่ยงซ้ายขวา สองตัวแล้วนะ ก็ แกนเกียร์ จะเป็นอะไรทดแทนนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตามที่เคยใช้มานะครับอะไรตัวเนี้ย แล้วก็มี คอท่อ นะครับคอท่อไอเสียมันผุ ต้องเปลี่ยนใหม่ นะครับ ก็ ลูกปืนข้อเหวี่ยง ซ้ายขวา อันนี้ผ่าเครื่องทุกครั้งก็คือต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยง แล้วก็ เป็นก๊อกน้ำมัน ก๊อกน้ำมัน ฮะก๊อกน้ำมันไหลตลอด ทำให้น้ำมันท่วมนะครับพอลูกค้าได้สั่งว่าเออให้เปลี่ยนคาบูแต่ว่าคาบูนี้แพงมากเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยน จะลองเบื้องต้นก่อนก๊อกนะครับจะเปลี่ยนก๊อกก่อน ครับ แล้วก็ คันเกียร์นะครับ พวกนี้จะเป็นอะไรทดแทนหมดนะครับ อะไร นะครับ อะไรทดแทน ก็ซีล ซีลแกนสเตอร์นะครับ เดี๋ยวยังไงตอนประกอบผมจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้ ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ ก็คงจะพักไว้ประมาณนี้แล้วนะครับ ครับ สวัสดีครับ